สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นหกล้อ ISUZU FTR สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับเป็นตู้บรรทุกนะครับเปิดได้รอบนะครับสิบบานไม่มีเสากลางนะครับตู้ด้านในนะครับสภาพสวยงามนะครับดูคัสซีนะครับคัสซีเป็นคัสซีใหญ่เครื่องยนต์สองร้อยสี่สิบแรงใช้งานมานะครับ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เต็นท์ JJjautocar นะครับเราจะพามาชมรถบรรทุกนะครับ สภาพสวยๆนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับรบกวนช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับทางเพจเราหรือทางช่อง YouTube เราด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับผมเชิญเลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น หกล้อ ISUZU FTR สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ เป็นตู้บรรทุกนะครับ เปิดได้รอบนะครับสิบบานไม่มีเสากลางนะครับความยาวนะครับ เจ็ดเมตรหกสิบเซนติเมตรนะครับ วัดในนะครับตตัวนี้เป็นตัวที่นิยมใช้นะครับวัดในความกว้างสองเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะครับสูงในสองเมตรหกสิบเซนติเมตรนะครับยาวในเจ็ดเมตรหกสิบเซนติเมตรนะครับผม สภาพ สวยๆนะครับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิ่งมา สี่หมื่น กว่ากิโลด้วยนะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดด้านในให้ชมนะครับ อันนี้เป็นสภาพตู้ด้านในนะครับ ชมตู้ด้านในได้นะครับเนี่ยเป็นสภาพตู้ด้านในนะครับ โอเคนะครับตู้ด้านในนะครับสภาพสวยงามนะครับ กว้างในสองเมตรสี่สิบห้านะครับ สูงสองเมตรหกสิบยาวในเจ็ดเมตรหกสิบเซนติเมตรนะครับผม เดี๋ยวดูรอบๆตู้นะครับ คัสซีรถคันนี้นะครับเป็นคัสซี ใหญ่นะครับ เหมาะแก่การบรรทุกนะครับ อ่าดูคัสซีนะครับคัสซีเป็นคัสซีใหญ่ตลอดทั้งเส้นนะครับ สวยๆนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับทางด้านขวานะครับ สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับสองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ เครื่องยนต์สองร้อยสี่สิบแรงม้าด้านซ้ายนะครับ ยาง สิบเอ็ด อาร์ นะครับ มากับรถเลยนะครับ Bridgestone นะครับ อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ รถคันนี้สวยมากนะครับ เซ็นทรัลล๊อคกระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับ วิ่งใช้งานมานะครับ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับ จดทะเบียนวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ ISUZU FTR สองร้อยสี่สิบ แรงม้าตู้ สิบ บานยาว เจ็ดเมตรหกสิบ นะครับ รถวิ่งมา สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาพสวยๆ งามๆนะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจโทรมาติดต่อสอบถามเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ